เงาเสือดาวกับมหิงสาหนึ่งป่าลึกยามเย็น ในป่าชายแดนพม่า ยามเย็น แม่เสือดาวกับลูกสามตัวออกหากิน เธอสอนลูกให้ซุ่มเงียบ ลอบล่าอย่างชาญฉลาด ลายจุดบนขนช่วยพรางตัวในแสงเงาป่า แต่วันนี้พวกมันเจอคู่ต่อสู้ที่เกินกำลังสองมหิงสาปรากฏ เสียงกิ่งไม้หักดังสะเทือน เสียงแผ่นดินสั่น ร่างมหึมาหนักเกือบ1 ตันก้าวออกจากพงไม้ มหิงสา ควายป่าตัวผู้เขายาวเหมือนหอกหนังหนาเป็นเกราะ หายใจหนักเป็นไอน้ำ เขาไม่ได้ล่า แต่กำลังหาหญ้ากิน แต่การเผชิญหน้ากับเสือดาวทำให้ป่าตึงเครียดขึ้นทันที 3. ความต่างชั้น เสือดาวแม่และลูกทั้งสามรวมกันยังหนักไม่ถึง100 กิโล มหิงสาเพียงตัวเดียว หนักเกิน1,000 กิโล เสือดาวมีกรงเล็บคมความว่องไว ปัญญาเฉียบคม แต่เขามหิงสาแทงทะลุได้ในพริบตา หนังหนาเหมือนเกราะเหล็ก กำลังขาแต่ละข้างเท่ารถยนต์ นี่ไม่ใช่เหยื่อ แต่นี่คือยักษ์ใหญ่แห่งป่า 4. การตัดสินใจ ลูกเสือดาวพยายามล้อม สัญชาตญาณนักล่าปลุกปั่น แต่แม่หยุดพวกมันไว้ด้วยเสียงคำรามเบา เธอรู้ดีว่าการโจมตีคือความตาย มหิงสาเพียงสะบัดหัวครั้งเดียวก็สามารถฆ่าลูกของเธอได้ทันที แม้เขาใหญ่ แต่ยังว่องไวกว่าที่คิด ปัญญาของนักล่า คือรู้ว่าเมื่อไหร่ควรถอย 5. การถอยกลับสู่เงา แม่เสือดาวพาลูกค่อยๆหายไปในเงาป่า เดินถอยอย่างสง่า ไม่ใช่การยอมแพ้แต่เป็นปัญญา มหิงสายังคงก้มกินหญ้าราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ในโลกธรรมชาติ ไม่ใช่ทุกครั้งที่ความกล้าจะนำไปสู่ชัยชนะ แต่การรู้จักขีดจำกัด คือสิ่งที่ทำให้พวกมันมีชีวิตอยู่ต่อไป
ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิป ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณครับ